เลขเด็ดเข้าทุกงวด แม่ทวดม่วงทอง งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ลุงวีพารวยจัดให้ อย่าลืมจำให้แม่น ลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่ศาลแม่ทวดม่วงทองนะครับ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มาอีกแล้วนะครับ เพื่อมาขอเลขเด็ด งวดที่แล้วให้ 3 ตัวหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เลข 3 ตัวหน้า 176 นะครับ งวดนี้ลุงวีมาอีกแล้ว มาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่นะครับ เพื่อขอเลขเด็ดเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ มาแล้วลุงวีก็ไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากแม่ทวดม่วงทองนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ ลุงวีไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ บอกกับเจ้าแม่บอกว่างวดนี้นะครับ แม่ทวดขอเลขเด็ด เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ การขอจากเจ้าแม่ ครับ ขอเรียบร้อยแล้ว ลุงวีจะทำการเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงโชคธูปตัวเลข เรามาตามลุ้นกันนะครับ ว่าแม่ทวดม่วงทอง จะให้เลขอะไรในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่แล้วให้เลขหน้านะครับ เลขหน้า 3 ตัว เลขหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 176 งวดนี้ลุงวีขอเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ จากแม่ทวดม่วงทอง เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ ลุงวีทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขเรียบร้อยนะครับเรามาตามลุ้นกัน ว่าจะได้เลขอะไร ขวากนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยและกดกระดิ่งไว้นะครับลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาอย่างท่าน ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา นะครับรอลุงวีอยู่ที่บ้าน ใกล้จะมาแล้วนะครับสำหรับเลขตัวเลข ในงวดนี้นะครับ ใกล้จะมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลื่อนผ่านนะครับ ตามลุ้นกันไปเรื่อยๆพร้อมกับลุงวีนะครับ ตัวเลขมาแล้วนะครับมา เห็นมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขอะไร เพราะเห็นเฉพาะส่วนหัวนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเราตามกันต่อนะครับ ที่ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยกำลังชมอยู่นี้นะครับเราได้จุดธูปตัวเลข ซึ่งขอจาก แม่ทวดม่วงทองอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ งวดที่แล้วให้176นะครับ เลขหน้า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออกงวดที่แล้ว งวดนี้ลุงวีเลยตามมาขอใหม่นะครับ ขอแม่ทวดม่วงทองขอเลขท้ายรางวัลที่1นะครับขอเลขท้ายรางวัลที่1เพื่อฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ ตัวเลข กำลังจะมานะครับจะเป็นเลข0หรือเลข9ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจ เรามาตามลุ้นกันต่อ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ให้เห็นกันจะชัดๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือก ใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นเลข0นะครับน่าจะเป็นเลข0เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้แม่ทวดม่วงทองจะให้เลข3ตัวหรือ2ตัวนะครับ ตัวเลขยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด เรามาลุ้นกันต่อนะครับตัวเลขหมดแล้วนะครับธูปกินหมดเรียบร้อยเป็นเลข0นะครับ เป็นเลข0นะครับเห็นชัดแล้วเป็นเลข0นะครับ เรามาตามต่อตัวที่2ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ธูปตัวเลขซึ่งลุงวีพารวยขอจากแม่ทวดม่วงทอง ซึ่งลุงวีทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขต่อหน้าแม่ทวดม่วงทองนะครับ ขอเลขท้ายรางวัลที่1นะครับในงวดนี้ลุงวีขอเลขท้ายรางวัลที่1งวดที่แล้วท่านให้3ตัวหน้านะครับ เลขหน้า176นะครับงวดที่แล้ว หลายคนก็ถูกกันไปนะครับงวดนี้ลุงวีมาอีกรอบหนึ่งนะครับที่ศาลแม่ทวดม่วงทองอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ ตัวที่สองกำลังจะมานะครับตัวที่สองกำลังจะมา เรามาตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ลุงวีขอเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดนี้ถ้าถูกเต็มๆลุงวีจะ พา FC ไป ร่วมบูรณะนะครับ เพื่อให้ ศาลาแม่ทวดม่วงทอง สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้ถูก3ตัวเต็มๆกันนะครับ งวดที่จะถึงนี้แล้วเราจะไปบูรณาการให้สวยงามนะครับ น่าจะเป็นเลข2นะครับ น่าจะเป็นเลข2ธูปแตกตรงนั้นพอดีนะครับ ธูปแตกตรงนั้นพอดี อันนี้ลุงวีไม่ได้สร้างสถานการณ์นะครับไปสถานที่จริงทุกอย่าง ตามที่ถ่ายให้เห็นนะครับ เราไม่ได้นั่งเทียน นะครับ เราทำให้เห็นกันจะว่าเราไปที่หน้า ศาลแม่ทวดม่วงทอง นะครับ ทำการไหว้และขอนะครับขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดจากแม่ทวดม่วงทอง น่าจะเป็นเลข2นะครับ0220ธูปแตกตรงนั้นพอดีนะครับ ตัวที่3กำลังจะมาซึ่งเป็นเลขต่อเนื่องนะครับ ตัวที่3กำลังจะมาเช่นเดียวกัน นะครับ ธูปแตก2ตัวล่างนะครับที่2ตัวล่างพอดี นะครับ ถ้าดูอย่างนี้น่าจะเป็นเลข5นะครับ น่าจะเป็นเลข5เรามาลุ้นจนธูปติดจนหมดนะครับ ไม่ต้องรีบ025นะครับ หรือ520 502สุดแล้วแต่นะครับ ตัวที่3เป็นเลข5อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ และกดกระดิ่งไว้ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมายังท่าน ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา นอนรอลุงวีอยู่ที่บ้านนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ แม่ทวดม่วงทองให้ 025 หรือ 520 ก็สุดแล้วแต่ใครจะไปซื้ออย่างไรทำอย่างไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใครจะตีเป็นเลขอย่างอื่น ลุงวีฝากด้วยนะครับ ช่อง YouTube ลุงวีพารวย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ